เนี่ยหนูอยากกินผลไม้ชนิดเนี้ยในจานสลัดอะทำไมเขาให้น้อยจังก็ไปรู้กันมาว่ามันคือลูกฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งหนูอยากจะทำให้พ่อเห็นว่าหนูก็สามารถมีความมั่นคงได้นะพ่อมันไม่จำเป็นว่าเราจะทำอาชีพอะไรทุกอาชีพมีความมั่นคงหนูเคยได้ยินคำนึงว่ายิ่งให้ยิ่งได้บ้านแบ่งส่วนของเราเนี่ยก็คือให้มาชิมฟิกฟรีแล้วจะเอารายได้จากตรงไหนคนที่มาเขามีความสุขทำให้เราอยู่ด้วยกันอันนี้แหละคือสิ่งที่หนูตั้งใจแล้วแบบที่อยากจะทำจริงๆปัญหานี่มีร้อยแปดพันเก้าอยู่แล้วเงินมันสำคัญเนาะพี่เนาะแต่ก็ได้ดูแลพ่อแม่ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดอะ ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่ออินดี้นะคะหรือว่าอินดี้อินผักปกตินะคะก็เป็นทำสวนแล้วก็เป็น influ อยู่ช่อง TikTok อินดี้อินผักแล้วก็มีเพจบ้านแบ่งส่วนค่ะที่สวนก็หลักๆเลยคือฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งเนาะแล้วก็เป็นผลไม้ทั่วไปปลูกมะลิกุหลาบเพราะว่าที่บ้านเราขายพวงมาลัยดอกไม้กำนะคะเป็นอาชีพหลักส่วนการทำเกษตรเป็นอาชีพเสริมค่ะส่วนนี้จริงจัง2ปีค่ะ2ปีที่ตั้งใจทำสวนนี้ขึ้นมาตั้งแต่เริ่มทำสวนเลยนะคะก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ปี2เริ่มเข้าวงการ TikTok เนาะและเราได้การสนับสนุนแล้วก็ความเอ็นดูจากพี่ๆเขาก็เลยทำให้เรามีรายได้แล้วเราก็คิดว่าเราจะเอารายได้ตรงนั้นอะมาต่อยอดอะไรหนูเคยได้ยินคำนึงว่ายิ่งให้ยิ่งได้หนูก็เลยเฮ้ยคำนี้มันทำให้เราแบบถ้าเราจะทำอะไรเป็นแลนด์มาร์คให้กับตำบลแสวงหาของเราอันนี้มันน่าสนใจตอนแรกจะปลูกป่าเฮ้ยป่ามันก็ดูไกลตัวเราไปนิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันต้องใช้ถ้ามันเป็นที่นาเนาะพี่เนาะ มันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรเงินในการที่เราถมดินนู่นนี่นั่นบ้านเราก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่เว้ยงั้นมีอะไรอีกนะที่นี่อ๋อน้องเคยเสนอมาว่าเนี่ยหนูอยากกินผลไม้ชนิดเนี้ยในจานสลัดอะทำไมเขาให้น้อยจังมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ย หนูก็งั้นอิงศึกษามาเดี๋ยวพี่ไป อันนี้เพิ่มเติมให้ก็ไปรู้กันมาว่ามันคือลูกฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งพอทีนี้รวมกับว่าผลไม้ชนิดนี้มันติดเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ประมาณ1ใน10ของโลกโอ้โหมีประโยชน์มากก็เลยเฮ้ยลองไปหาซื้อดูอะไรมางี้แล้วลองปลูกก็ได้ผลว่าเอ้ยรสชาติมันก็ดีนะถึงแม้ว่าตอนนั้นเราได้กินมันไม่ค่อยสมบูรณ์แต่เราก็ถ้าแลกกับความที่เราเขาเรียกว่ามันได้ประโยชน์เนาะมันอร่อยแล้วก็โลนึงเนี่ยมันค่อนข้างมีราคาสูงก็เลยเข้าใจแล้วว่าในจานสลัดทำไมถึงมันมีน้อยมันอาจจะเป็นด้วยสาเหตุนี้ก็เลยเอามาลองเลี้ยงมาลองปลูกดูแลค่ะ ที่บ้านคุณแม่ให้สนับสนุนแบบว่าลูกอยากทำอะไร3คนพี่จบวิศวะพี่ชายวิศวะน้องคนกลางจบครูคนเล็กจบแค่ม.6 อันนี้เขาเหมือนเป็นตัวแถมในบ้านแม่เขาจะบอกเหมือนเป็นตัวแถมคุณแม่ไม่ว่าอะไรเลยแต่พ่อด้วยความที่เป็นพ่อนะคะก็ความเป็นผู้นำอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่าอยากให้มีสักคนนึงเป็นข้าราชการแต่ตัวหนูเองอ่ะหนูอยากจะทำให้พ่อเห็นว่าถ้าหนูไม่ได้เป็นข้าราชการแต่หนูจะทำยังไงให้แบบหนูก็สามารถมีความมั่นคงได้นะพ่อมันไม่จำเป็นว่าเราจะทำอาชีพอะไรทุกอาชีพมีความมั่นคงในครอบครัวหนูอาจจะไม่เท่าไหร่แต่อย่างว่าเนาะมันจะมีแถงลูกทำอาชีพอะไรลูกอะไรอย่างนี้มาการเป็น เขาเรียกว่า influ หรืออะไรเงี้ยมันยังไม่ได้แบบโหฮือฮาในช่วงนั้น แต่พอมาในช่วงนี้ปุ๊บเฮ้ยการมาเป็นไอ้นี่มันไม่ใช่มันมีรายได้นะคะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ไม่มีอะไรเลย ถ้า TikTok หนูย้อนกลับไปตอนแรกหนูทำเกี่ยวกับทำอาหาร แต่ว่ามันต้องเตรียมเนาะคราวนี้ทำอาหารเตรียมวัตถุดิบนู่นนี่นั่น แล้วก็ต้องคอยล้างอะไรเราขี้เกียจเราไม่ชอบ มันไม่ใช่ทางเราเลยเว้ยอะไรเต้นหนูก็เต้นไม่เก่ง อะไรที่มันก็ไม่ได้ ทีนี้เราไปได้inspiration มาว่าเฮ้ย แม่เราชอบปลูกผัก เราเป็นเด็กขี้อวด แล้วก็แม่ปลูกผักแล้วเราจะอวดอวดอะไรอ๋ออวดผักที่แม่ปลูก แล้วจะทำคอนเซปต์ยังไงดี แรก ๆ เลยหนูจะทำเป็นคลิปกินผักหน้านิ่งๆกระเจี๊ยบบ้านเราก็มีกินสดได้ กินเสร็จปุ๊บแล้วพูดอะไรคะหวานเจี๊ยบ คนมันก็จะติดใจเขาที่มันหวานจริงไหมและอย่างหนึ่งคือหนูเป็นเด็กกินง่าย แม่นี่คือ หวานเป็นลม ขมเป็นยา อีกหนึ่งคำของคุณแม่เลยคำเด็ดมากอันนี้ เคี้ยวเคี้ยวไปเถอะมันนึกถึงความอร่อยหนูก็ ฮะเคี้ยวเคี้ยวไปเถอะแล้วให้หนูกินอะไรขี้เหล็กหนูแบบ แล้วอร่อยอร่อยแม่ ก็เลยเป็นค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ จนพอเราเริ่มมีรายได้จาก TikTok มาไม่ว่าจ้างรีวิว หรือว่าเราไลฟ์สดอะไรอย่างนี้ มันก็ค่อยๆ พัฒนากลายมาเป็นอันนี้แทน โอ้โหเป็นศูนย์เลยค่ะ ความรู้เป็นศูนย์คือที่บ้านเราไม่มีใครรู้จักฟิกเลย และด้วยก่อนหน้านั้น 10 ปีที่แล้วฟิกเนี่ยเคยบูมมาก่อนแล้ว เราก็ไม่รู้จักเราก็ไม่อะไรแต่ว่าพอน้องสนใจแม่ support พี่มีตังค์พอที่จะซื้อให้น้องได้ มันก็กลายเป็นว่าช่วยกันในบ้านนะคะแล้วก็มาลองแรกๆพ่อก็ไม่เห็นด้วยอ่ะ <laughs> เพราะเขาคิดว่ามันจะทำได้มันจะนี่จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยหนูก็อย่างที่บอกลองสักตั้ง ถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างมันต้องสำเร็จดิวะอะไรเงี้ยมันแล้วมีเนี่ย mindset ที่แบบมั่นใจของเราสายพันธุ์แรกที่เอามาปลูกนะคะ ก็เดินสุ่มๆไปงานกระท้อนลพบุรี ต้นแรกจำได้เลย 350 บาท แล้วเขาบอกมาว่าพันธุ์นี้เลี้ยงง่าย โตเร็วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ ซื้อมาเป็นพันธุ์อิรักกี้ สายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายโตเร็วจริงค่ะ แล้วก็พอได้มาแม่เขาก็ยังไงดีวะเริ่มไม่ถูกเพราะอะไรยังไง ก็ดูตามอินเทอร์เน็ตเอาว่าอ๋อมันเลี้ยงเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ตอนแรกก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ ตอนแรกอยู่หน้าบ้าน ทีนี้แดดมันได้แค่แดดช่วงบ่ายเพราะบ้านเราบังแดดเนาะตอนแรกปลูกนู้นยังไม่ค่อยโตดี ตอนแรกเกือบสิ้นหวังแล้วทำไมมันถึงไม่ได้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมอีกอ๋อมันอยู่ตรงนู้นแล้วมันแดดมันไม่ถึงอะไรอย่างงี้ก็ย้ายมาอยู่ข้างหลังก็เลย มันได้ผลผลิตที่ดีขึ้นนี่แหละตรงนี้แหละจะเป็นจุดทำให้มันมีลูกฟิกค่ะในการขยายเราก็จะเป็นตอนกิ่งตอนแรกจะเป็นพี่ชายกับแม่เหมือนกันตอนกิ่งเรามีทั้งหมดไปหามา26สายพันธุ์ก็ไปหาซื้อมานู่นนี่นั่นบ้างโอ้โหเมื่อก่อนราคาก็มีแรงบ้างถูกบ้างแต่เราก็อย่างที่บอกนะพี่น้องเราไม่ได้มีความรู้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยสายพันธุ์นี้หาง่ายมันต้องราคาถูกสายพันธุ์นู้นหายากมันราคาแพงเราก็เอามาลองปลูกแต่ขอให้มันได้กินเพราะประโยชน์ของมันผลสุดท้ายแล้วเราต้องได้กินแล้วมันมีประโยชน์กับร่างกายของเราอะ ถ้าที่หนูซื้อก็น่าจะเป็นราสเบอร์รี่ลาเต้หนูเคยกินอยู่ประมาณ2รอบสำหรับหนูนะมันไม่ได้มีความว้าวอะไรขนาดนั้นแต่ด้วยความที่มันเป็นชื่อมันด้วยเอยสีเอยความแบบน่ากินเอยมันก็ทำให้แบบมันมีมูลค่าจริงๆมันมีพันธุ์เทพอีกเยอะมากเลยแต่ส่วนหนูไม่เลือกปลูกเพราะว่านานมัน8เดือน9เดือนสุกเงี้ยเราแบบรอจนท้ออย่างงี้เป้าหมายเราคือการกินมันก็แบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเราก็ต้องเอาพันธุ์ที่มันเลี้ยงง่ายๆอะตอนนั้นประมาณโอ้พันกว่าบาทอะแต่ว่าต้นไม่ได้ใหญ่นะประมาณอย่างนี้เองแล้วหนูก็มาขยายเอาปัญหานี่มีร้อยแปดพันเก้าอยู่แล้วทุกคนทำอะไรมันต้องเจอปัญหาถ้าไม่เจอปัญหาแสดงว่าไม่ใช่แล้ว <laughs> มันไม่ใช่แล้วลักษณะง่ายๆคนที่ปลูกลูกฟิกจะมีความเครียดเรื่องต้นเน่าเขาเรียกว่าอยู่ดีๆมันย่อยไปเลยอะไรอย่างงี้บางคนเวลาเราปลูกอะไรเนาะเราก็อยากจะรดน้ำทุกวันแม่เขาเป็นคนชอบรดน้ำเช้ารดเย็นรดเช้ารดเย็นรดต้นค่อยๆย่อยไปเราก็แบบเฮ้ยมันเป็นอะไรวะใบมันเหลืองอะไรอย่างงี้ แล้วแม่ก็ไปศึกษาหลักๆก็จะเป็นคุณแม่ที่คอยศึกษาเพราะหนูเรียนด้วยก็ไปหามาอ๋อเรารดน้ำบ่อยเกินแล้วดินมันแน่นถ้าดินมันแน่นปุ๊บการที่รากมันจะอันนี้ไปมันเขาไม่ได้หากินเก่งมากขนาดนั้นใช่ค่ะก็เลยทำให้มันมีปัญหาเรื่องนี้ก็เลยมาปรับปรุงสูตรดินที่เราจะต้องผสมใหม่ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือราสนิม ราสนิมทำไมถึงเป็นไอ้นี่ของเขาเพราะว่าใบเราเนาะใบมันก็เหมือนการหาอาหารถ้าแหล่งหาอาหารเราไม่ดีพออ่ะมันก็จะทำให้ต้นเจริญเติบโตช้าแล้วก็ผลผลิตที่เราได้มันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะมีการที่มันเป็นแบบเยอะกับแบบน้อยถ้ามันเป็นเยอะมากๆเนี่ยอาจจะต้องมีตัวที่มาคอยช่วยเนาะแต่ส่วนใหญ่บ้านหนูก็ไม่ค่อยได้เป็นอะไรมากค่ะแล้วก็จะมีล่าสุดเป็นโรคเหมือนต้นไม้มันเครียดอากาศร้อนจัดอยู่ดีๆมันก็เป็นจุดกลมๆแล้วก็โอ้โหเป็นไรวะเนี่ยทีนี้เพราะว่าหนูไม่ค่อยใช้สารเคมีและเราจะส่งต้นไม้ไปขายเนาะแบบว่าคนที่เขาสั่งกิ่งเราแล้วก็ ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ส่งผลสุดท้ายอ๋อเป็นอาการเครียดของต้นไม้เฉยๆอันนี้เราก็เพิ่งเคยเจอหนูอะตัวหนูเองก็แบบอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองแต่ว่าใครๆเขาก็ขายกันเหมือนเดิมอ๋อและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือหนอนเจาะต้นต้นไม้หลายๆชนิดที่ยืนต้นตายไปเพราะหนอนเจาะต้นหลักปลูกต้นฟิกเนี่ย2ปีขึ้นไปปุ๊บเขาจะมีหนอนอยู่ในลำต้นเราสังเกตได้ตรงที่ว่ามันจะเป็นเหมือนขุยๆหรือว่าจะเป็นน้ำออกมาจากลำต้นให้เราเนี่ยเอามีดไปแงะดูว่ามันมีหนอนตรงนั้นไหมแล้วก็ให้ทาปูนแดงถ้าชาวบ้านเลยแล้วก็ทาปูนแดงรอบลำต้นเลยอย่างนี้เราก็ทาได้หมดเลยถ้าส่วนใหญ่เขาจะทาสีไปเลยบางหูจะเป็นปูนแดงเฉยๆไม่ได้มีอะไรที่มันเนี่ยก็หลักๆประมาณนี้ค่ะ ตลาดเหรอคะตลาดคนลูกฟิกก็คืออันนี้หนูคิดว่าตอนแรกอ่ะ มันมาจากการที่เราทำ TikTok แล้วมันคลิปมันบูม คลิปคนดู5ล้าน หรือ7ล้านวิวคือแบบโอ้โหด้วยการที่เราแบบลูกฟิกพันตืดแล้วก็กินสดได้เขาแบบมันคืออะไรกันวะมันเลยทำให้ตัวเราเองอ่ะมันหาตลาดได้ง่ายมากมันเป็นอะไรที่อาจจะเป็นข้อได้เปรียบเนาะพี่เนาะเพราะว่าการที่เรามีตลาดออนไลน์อ่ะแต่ว่ามันเหมือนดาบสองคมถ้าเราทำไม่ดีโอ๊ยเรามีชื่อเสียงเว้ยแต่ว่า ตอนนี้มันกำลังบูมแล้วเราแบบขายไอ้นี่เลยนะตอนมาเสร็จปุ๊บ2 อาทิตย์ได้ส่งให้ลูกค้าเลยเราไม่นี่เลยไม่รีวิวนี่ส่งมายังไม่ทันไรน้องกลับดาวซะแล้วน้องไม่นี่แล้วคือมันก็เป็นเหมือนสวนหนูก็จะเป็นต้องดีลูกค้าได้ไปรากต้องแน่นมีอะไรต้องทักถามเราได้ตลอดโอเคในระยะเวลา3 เดือน 6 เดือนเนี่ย มันต้องเขาต้องมาอัปเดตกับเราได้ตลอด ที่บ้านคือมีความสุขแบบว่าเราเป็นคนไม่ได้มีตังค์แต่ส่วนใหญ่มันคือมรดกของปู่ย่าตายายเนาะหนูอะที่อยากที่จะที่เราทำอันนี้ขึ้นมาเพราะว่าเขาอยากให้เราทำเกษตรแน่ๆเลยอะไรเงี้ยคือแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะตอบแทนในสิ่งที่เขานี่แล้วมันก็ทำให้เราอยู่ด้วยกันพี่ชายมีหน้าที่ดูแลสวนแม่คอยทำกับข้าวแล้วก็ดูแลสวนอีกน้องคอยตัดคลิปคอยอะไรนี้พ่อเขาจะขายดอกไม้อยู่แล้วก็คอยดูมุมกว้างๆคอยดูสโคปกว้างๆว่า มันจะเป็นยังไงแล้วมีเรื่องอะไรที่ต้องคอยนี่ไหมเขาก็จะคอยดูแลอยู่ห่างๆใช่อย่างหนูก็จะอยู่หน้ากล้องแล้วมันรู้สึกว่าบางทีเงินมันสำคัญเนาะพี่เนาะแต่ก็ได้ดูแลพ่อแม่มันเป็นการเหมือน กตัญญูในอีกแบบนึงเราก็สามารถตอบแทนเขาได้และตอนนี้ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดอะ ถ้าหลายๆคนมาอันนี้ปุ๊บก็จะบอกว่าบ้านแบ่งส่วนของเราเนี่ยก็คือให้มาชิมฟิกฟรีแล้วจะเอารายได้จากตรงไหนอันนี้เป็นอะไรที่หลายๆคนคิดมากว่าแบบ ให้มาชิมฟิกฟรีเอ้ยแล้วเขาจะเอาอะไรจากตรงไหนวะนี่แหละค่ะกิ่งพันธุ์ฟิกเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนว่ามันมีราคาค่อนข้างสูงเพราะว่าบางกิ่งบางสายพันธุ์เนี่ยมันอ่อนแอตอนเสร็จปุ๊บลมมานิดนึงโอ้โหหักหมดแบบหนูแบบเอาอีกแล้วหักอีกแล้วกิ่งหนึ่งก็มี500 600ก็แล้วแต่อย่างที่หนูซื้อมาก็1,000 กว่าบาทแล้วเนาะคือหลักๆเลยอ่ะก็จะได้จากกิ่งตอนอย่างอื่นก็ไม่ได้ค่อยมีนะเพราะเราเน้นคนที่มาเขามีความสุข จะเห็นได้ว่าป้ายของบ้านเราจะเป็นแบ่งส่วนนามสกุลเราแล้วก็แบ่งสุขก็คือความสุขของเขาที่ได้ชิมลูกฟิกฉันได้ชิมพันนี้ฉันชอบอ่ะมีกิ่งนี้ไหมจองกิ่งนี้นะคะอะไรอย่างนี้อันนี้แหละคือสิ่งที่หนูตั้งใจแล้วแบบเป็นความแบบ ที่อยากจะทำจริงๆด้วยความที่ของหนูไม่ได้เน้นเรื่องรายได้มากเท่าไหร่หลายๆคนก็มาบอกว่าโทรมาถามบอกว่ามีกิ่งสัก100กิ่งไหมอยากจะเอาไปลงเพื่อที่จะเอาอันนี้เลยหนูบอกว่า ไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าหนูอะ เริ่มมาจากต้น2ต้นเนาะเราไม่ได้เพราะว่าการที่เราทุ่มไปเลยโดยที่เราไม่มีความรู้ โหเวลาเสียหายมันมหาศาลนะคะบางทีขนาดหนูเจ็บตัวเนี่ยจากต้นละพันสัก10ต้นมันก็หมื่นกว่าแล้วมันก็แบบ ถ้าสมมติพี่ลง100ต้นอย่างนี้แล้วมันเสียหายไปบางทีเราท้อไปเลย มันก็ทำให้เราแบบไม่มีกำลังใจเนาะพี่เนาะบางทีเราค่อยๆก้าวก้าวช้าๆแต่ก้าวอย่างมั่นคงดีกว่า เราศึกษาหาความรู้แล้วเราก็ค่อยๆทำไปประมาณนี้ค่ะแบบว่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเพราะว่า มันต้องมีลองผิดลองถูก แต่อย่างน้อยๆเราได้ลองใช่เราต้องได้ลองทำถ้ามันผิดเราก็แค่เปลี่ยนเส้นทาง อันแรกเลย TikTok นะคะอินดี้อินผัก อีกคนนึงที่สำคัญของหนูก็คือแม่ อยู่เบื้องหลังทุกๆอย่างก็แม่อ้วนแม่ของอินดี้อินผัก ช่องนี้จะมีสาระมากกว่าหนูนิดนึง ตอนนี้เราพยายามใครที่อยากมาสวนเนาะเราจะเปิดเป็นเพจชื่อว่าบ้านแบ่งส่วน ให้ทักไปก่อน เราจะมีอัปเดตทุกๆวัน ก็จะมีเวลามีคนมาแล้วก็จะมีอาหารเลี้ยงคนที่มาชมสวนมาอะไรอย่างนี้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย อันนี้เป็นความตั้งใจของหนูเหมือนกันที่อยากจะทำเนาะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube อินดี้อินทิราหรือว่าค้นหาไปเลยอินดี้อินผัก ก็จะเจอหนูเหมือนกัน ก็สามารถ support ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเกษตรสัญจรก็ยังมีคลิปดีๆเยอะแยะอีกมากมายเลยนะครับสามารถกดติดตามแล้วก็กดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ